อ๋อสวัสดีครับลุงชัย
สวัสดีครับ
อ๋อลุงชัยประเดี๋ยวนี้โลกในโซเชียลนี่ โด่งดังขนาดครับหันใน ติ๊กต็อก ครับผมเป็นช่องของลุงชัยก็ครับ
ครับ ครับเขาเอาไปลงครับ
เอา เขาเอาไปลงได้อย่างไรครับแล้วเปิ้ลมาขอลิขสิทธิ์ลุงชัยก็
อืม
บอกไปแลบเปิ้ลขอ
มาได้ขอครับ
เออ
ก็มันถ่ายคนเดียวของมันน่ะ
เออแล้ว
แล้วแล้วผมเนี่ยอย่างไร
อ้าวแล้วลุงชัยยังบอกบอกคือเปิ้ลว่าคือเปิ้ลลบคลิปไปเลยคือเปิ้ลเอาไปลงยังอย่างลุงชัยยังบอกอู้เปิ้ลเอา
เออ
ก็ยังบอกอู้เปิ้ลนะ
ก็ ก็ว่าจะไปอู้เหมือนกันนะครับ
บอกคือเปิ้ลไปแหละฝากบอกไปก้าเนี่ยเปิ้ลอู้
ฝากบอกเลยนะครับ
บอกว่าใด
ฝากบอกให้ลบคลิปผมตัว
แล้วอย่างยายแหมถ้าบ่ลบรอถ้าบ่ลบรอ
มันลบก็ต้องมีเรื่องกันละ
เอออู้ไปเลยก้า
ครับต้องมีเรื่องกันละ
เออ เขี้ยวก็ดึงเหลือซี่เดียวฮะละกัวอย่างมอกมีเรื่องอ่ะ
เออ
ถูกก็เขี้ยวคุณก็ดึงมีซี่เดียวฮะเนี่ย
แต่ อ่า
บอกเปิ้ลว่ายายบอกไปเลย
มีเรื่องก็ต้องมีเรื่องเพราะเอา
อู้
เอาผมลงคลิปได้อย่างไร
อ่าเอาคลิปผมไปลง
เอาคลิปผมไปลงได้อย่างไร
อ่าแล้วขออนุญาตลุงชัยหรือยัง
มาได้ขออย่างสักอย่าง
เอา แล้วอย่างเงี้ยใหญ่น่ะ
เนี่ยใด มันก็ต้องได้อู้กันอยู่
เออ หมายความว่าต้องได้แลกหนักกันกะก็ว่าใหญ่
อู้กัน
เออถูกต้องได้อู้กันเนาะแล้วบัดใจมีทีมงานมีอย่างพ่องที่จะไปสู้เพื่อนนี่มีอย่างพ่อง
ครับ มีผู้จัดการ
อ่ามีอย่างแหม
มีทนายความ
เออมีทนายความอย่า
ครับ
จะดำเนินการถึงที่สุดก่อน
มันก็ต้องตกลงกัน ถ้า ถ้าเปิ้ล ลบ
ยอม
ยอม ลบ มันก็
แล้วกันไป
แล้วกันไปครับ
แต่ถ้าเปิ้ลไม่ยอมหรอ
เปิ้ลเหมือนยอมก็ยังว่านะกะ
คุณจะอย่างให้เปิ้ล ดำเนินคดีกะ
ต้องมันต้องอู้กันตกลงกัน
เออ
คือมัน จบเหียไปเหีย
อ๋อเพราะว่าการทำการแล้วก็มันบดีเนาะ
ครับ
ดีก็ว่าบดี
มาดี
เพราะว่าใหญ่
มันมาดี
ก็เปิ้ลถามเนี่ยเนี่ยเปิ้ลถามมาเนี่ยมันเป็นใหญ่ก็ออกไปแล้วมันบดีอย่างใหญ่อ่ะ
ก็มันมาดีมันถ่ายคลิปผมนี่ยัง
มันเอาคลิป
แล้วผมเสีย ผมเสียนะ
ก็เปิ้ลเอาคลิปคุณไปคุณก็หาเปิ้ลถามเนี่ยน้องถามไปยังลุงตอบไปยังอ่ะ มันยังใหญ่กันแน่ไอ้อะ
หมอหูนะน้องลองโทรถามมันบอก
เออ
น้องโทรอู้กับมันเตอะ
แม่น
เพราะลุงก็ไม่ใช่หู
อ๋อ
น้องโทรอู้กับมันเลย น้องถามมันเลย
ว่า
ว่าถ่าย
เอาคลิป
เอาคลิปลุงชัยนี่ถ่ายคลิปลุงชัยนี่หยัง
ไป เอาเอาคลิปลุงชัยไปลงเนี่ยหยัง
เออ ครับ
เอาคลิปลุงชัยไปลงช่องตัวเก่าเนี่ยหยังอีกอะ
ครับ
เอาอู้แหละอู้แหละ อู้แหละ
มันเอาคลิป
ลุงชัยไปลงข้องช่อง
ของผมเนี่ยไปลงช่องของมันนี่หยัง
เออมันเอาคลิปของผมไปลงช่องมาอย่างอู้แหละอู้แหละ อู้แหละอู้แหละเปิ้น
มันเอาคลิปของผมไปลงช่องมันนี่หยัง
เออแล้วกะ
ผมก็งง
เออถูก เอาแหมเอาแหมเนี่ยเพื่อนถามอ่ะ
เออ
มาเอาคลิปผมไปลงช่องไหมอย่างอู้แหมสิบเตื้อเอา
มาคิดผมลงช่องมันนี่หยังมาคิดผมลงช่องมันนี่หยังมาแล้วคิดผมลงช่องมันนี่หยังมาแล้วคิดผมลงช่องมันนี่หยัง
เออ เออสิบเตื้อสิบสิบข้ามหกข้ามหกข้ามหก
มาคิดผมลงช่องมันนี่หยัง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 
เออ ไอ้ข้ามหกข้ามหกเอา
ครับ
เอาแหมกำแหมหกรอบเปิ้นขอเปิ้นขอมาเอาแหมเออ
มาคิดผมลงช่องมันนี่หยัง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 
เออข้ามสี่ข้ามสี่
ก็หกละ
เออข้ามสี่
ประเดี๋ยวผมซี่ไอ้ยาไอ้เสม
เออแถม แถมแถมแถม
ให้อิด
แถมแถมไม่เปิ้นแถมเปิ้น
มันเอาคิดผมไปลงช่องมันนี่หยังมาเอาคลิปผมลงช่องมันนี่หยังมาเอาคลิปผมลงช่องมันนี่หยัง มาเอาคลิปผมลงช่องมันนี่หยัง
ช่องอะไรยังช่องอะไรยังเปิ้นถามมาช่องอะไรยังติ๊กอย่างยังติ๊ก
ติ๊กต็อก
เอาใหม่เอาอย่างก็เจ้าบ่ได้ยินเอาแหมกำแหมกำ
โอ้ฮะ ติ๊กต็อก